โอ้แดกไม่เป็นดู
แดกไม่เป็นเหรอ
โอ้ยบอกว่าแดกไม่เป็น
อะไร
เกี่ยวจะอ้วก
เอาไอโอ๊ตอะถ่ายโอ๊ตอะ
ต้องรอให้หมดพร้อมกันไม่ได้ ไม่ได้ต้องรอให้หมดพร้อมกันไม่ได้ ต้องเขย่าเขย่ามันอะไร เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว ต้องให้หมดปาก ต้องให้หมดปากต้องให้หมดปาก
ไอโอ๊ต
ปากไม่มีอะไรเลย เอาละว่าไงแม่สีแม่ ยัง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 
อาจารย์คุยเอง คุยเทง วนเทงวนเทงไม่ได้จานน้ำหยดอ่ะโอ้น้ำหยดต้องเลียแล้วน้ำหยดเลียดิดู
ยังไม่หมดอาจารย์ยังไม่หมด
มาแล้ว
แม่สีว่าไงแม่สี แม่สีว่าไงแม่สีว่าไงเร็ว
โอ๊ต
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่หมด
โอ๊ต
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ หมดแล้วอ่ะ นั่งขัดสมาธินั่งขัดสมาธิไปโน่นไปโน่นเอาขัดสมาธินุนตัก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 ไม่ใช่ดิเอาหัวโดนดิ เออเอาหัวโดนเอากอดอกเอามือกอดอกไว้ฮะโดด โดด ดูดบีบได้บีบบีบ นอนนอนนอน ดูดดูด หายใจได้
เฮ้ยเฮ้ยเปิดฝาดกเลยเกียว
หายใจได้
หัวนมเลยกัดหัวนมเลย
ห้ามจับห้ามจับเออบีบได้บีบได้บีบกดนมช่วยบีบ มามา นอนนอน นอนนอน นอน เอาคนนอนให้ผู้หญิง เอาคนนอนให้ผู้หญิง
เกียวเอาเร็วดิ
เอานมตักนมตัก
เร็ว
เย็ดแม่ร้อน
เกียวเลย
เอานมตัก ดูดนม ไปห้างด้วยไปห้างด้วย
อุ้ยโยน
บังด้วยบังบังด้วยบังด้วยบังด้วยถืออันนี้การเอาไว้
เฮ้ยจะหมดแล้วเว้ยมาหลังเว้ย
อันนี้การออกอันนี้อันนี้วางไว้เออ
เกียวทีเดียวหมดเลย
ดูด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 
ตากูจะเป่าลูกโป่งละ
เฮ้ยไปเกียวไข่ออกอ่ะ
เร็ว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  ห้ามจับ
เฮ้ยเกียวดูนี่หมดจะหมดแล้วเร็ว
นิดเดียว
เร็ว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 
เกินเกิน
มือเลยเออ
เอาเป่าลูกโป่งเป่าลูกโป่ง เอามาแล้วแม่สีมาแล้ว
เร็ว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 
แม่เอาไปเอาขัดสมาธิขัดสมาธินอนนอนอาจารย์ห้ามเถอะเอาอาจารย์นี่นะ นอน นอนนอนด้วยอาจารย์กอดออกด้วย เอาไปห้างอาจารย์ไปห้างด้วย อาจารย์อาจารย์ห้ามจับอาจารย์ห้ามจับอาจารย์ผู้หญิงจับอย่างเดียว
บีบหน่อยบีบ
ไม่ได้ให้ผู้หญิงจับให้ผู้หญิงจับ อาจารย์บังเนี่ยอาจารย์บังได้นะเออเนี่ยบังให้เขาบังเออเออเออ
ยี่แป้งเข้าตาไว้แบบ
อาจารย์อย่าใช้ลิ้นดุน
กัดจุก กัดจุกขาดเลยกัดจุกขาดเลย กัดจุกเลย
อาจารย์ใช้ลิ้นดุนอาจารย์
กัดจุกปล่อยไหลเลยสัตว์
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มามาแล้ว มาแล้วมาแล้ว โดนโดน ไม่ได้ใช้มือไม่ได้ใช้มือไม่ได้ใช้มือไม่ได้ มาแล้วมาแล้วแม่สีมาแล้วแม่สีมาแล้ว ใช้หน้าผากอย่างเดียวใช้หน้าผากอย่างเดียว อาจารย์ขาน่ารักมากเลย มาแล้วมาแล้ว ไอ้ชอบใช้มือจับครับมือใช้มือจับนะครับใช้มือจับ เอามาแล้วเอาแล้วแม่สีมาแล้ว เอามาไปแล้วไป มีลูกหนึ่งมีลูกหนึ่ง มีลูกบอลหน่อย มีลูกบอลหน่อยลูกบอล มาแล้ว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  มาแล้วใจเย็นๆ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 อันนี้มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆใจเย็นๆเอาแล้วมาใจแล้วอีกนิดเดีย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 วมาแล้วแม่สีมาแล้วแม่สีมาแล้วเร็วมาแล้วมาแล้วมาเร็วแม่สีมาแล้วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
มือมืออย่าจับเชือก
อาจารย์โอเคแล้วอาจารย์โอเคแล้ว อะไรอาจารย์อะไรอะไร ไปแล้ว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  เอาไปเร็วไปเร็ว เอาลูกบอลลูกบอลไปเร็ว เร็ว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  เส้นสามเส้นสาม มาแล้วมาแล้วมาแล้วใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อีกนิดเดียวอีกเส้นเดียวอีกเส้นเดียวเส้นเดียวอีกเส้นเดียว อีกเส้นเดียวอีกเส้นเดียวอีกเส้นเดียว อีกเส้นเดียว อะไรอะไรอะไร อ่ามาครับมา